ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของคลิปตัววิ่ง ลาล่าทำภารกิจไปด้วยนะครับ นะก็คือจะมาพูดคุยหรือว่า อวยก็ได้ครับก็คือว่าคืองานตัวเนี้ยนะครับผมลูกค้าเขาโอนเงินมาให้ทันทีเลยนะครับพูดคุยแป๊บเดียวเขาก็โอนมาให้มาเลย ผมก็เลยทำคลิปขึ้นมาว่าลูกค้าของ Lalamove ก็ยังเชื่อใจอยู่นะครับเชื่อใจตัวแอปอยู่เพราะว่าโอนทันทีเลยโอนทันทีสามารถโอนเข้าร้านค้าก็ได้อะไรก็ได้นะครับไม่กลัวคนขับบิดหรือเปล่า สามารถบิดได้ไหมมันก็บิดได้แต่ว่ามันก็มีประวัติอยู่แล้วใช่ไหมครับตามตัวง่ายอยู่แล้วครับอันนั้นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าเขา มั่นใจขึ้นเพราะว่าการสมัครแต่ละครั้งเนาะลาล่าเขาก็เอาตัวประวัติอาชญากรรมอะไรเงี้ยตรวจสอบแล้วเงี้ยเราไม่มีอะไรเงี้ยใช่ไหมก็คือเราจะมาสั่งสินค้านะครับก็คือว่างานใหญ่ค่อนข้างใหญ่นะเพราะว่าสั่งเยอะมากนะเดี๋ยวเราไปสั่งสินค้ากันหน่อยดีกว่านะครับ สั่งได้ตรงไหนบ้าง ใช่ครับสั่งได้ตรงไหนบ้างครับ
อะไรครับ
สั่งของฮะ
สั่งได้เลยครับ
ลูกชิ้นหมู400ไม้
ครับผม
แล้วก็ลูกชิ้นเอ็นหมู200ไม้
วนไปนี้
ครับผม
ไม้เล็ก2ถุงแล้วก็เอ็นเล็ก1ถุง
ใช่
ทั้งหมด1,800ถูกต้องครับ
มัน400ไม้นะพี่มันลูกชิ้นหมู400ไม้มัน2,400อ่ะ
400ไม้ชิ้นหมู 4ถุง
2,400
หมูเล็ก4แล้วก็ เอ็นหมูเล็ก2ทั้งหมดเป็น6ถุง3,600ถูกต้องไหม
นะครับผมเราก็รอนะครับก็ถือว่าเรามาดูดีกว่านะครับว่ามันจะเยอะขนาดไหนนะครับผมว่าน่าจะ โอ้โหประมาณ 3-4 พันนะครับ 3-4 พันเลย <laughs> แล้วก็รอก่อนนะครับผม ก็ถือว่ามาพูดอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับผมก็ ถือว่า เอาไงเราผมพูดไปถึงไหนแล้ววะ <laughs> เมื่อกี้พูดไปตากแดดไปไม่ได้คิดนะครับว่าพูดอะไรไปบ้างนะครับก็ ถือว่า นานๆจะเจอทีไหมลูกค้าแบบว่าพูดคุยแบบว่าไม่ได้ไม่ใช่เรื่องมากอะไรพูดยังไงดี เขากำกับอะไรไว้หมดแล้วนะครับสินค้าอะไรไว้หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะก็แค่ว่าเรามารับสินค้าพูดนิดหน่อยแม้ว่ามันจะ เขาไม่ได้เพิ่มในตัว ช่วยซื้อด้วยครับก็ไม่เป็นไรเพราะราคามันค่อนข้างสูงใช่ไหมไอ้ตัวเนี้ยมัน500กว่านะครับแล้วก็ ลูกค้าโอนทันทีบอกเลยว่า หนูลูกค้าหนู มันราคาแพงเดี๋ยวโอนให้เลยแล้วกันนะอะไรเงี้ยบวกกับค่าขนส่งด้วยนะครับผมคือมาทีเดียวคือเรามั่นใจเลยนะครับว่าเราไปช้าเราก็ได้เงินไปเร็วเราก็ได้งานต่ออะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าถ้าไปช้าเพราะว่า ของมันค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะ เดี๋ยวเอารถขึ้นมาก่อนดีกว่านะครับ
3,700
ใช่ครับ
บวก ถูก แล้วพี่ก็ค่ารถคุณ524พี่ก็โอนไป4224ตรงกันเนาะ
ใช่ครับ ไม่ตรงครับขาดอีก33 บาทครับ
เดี๋ยวนะ พี่โอนขาด33
พี่
บาทเหรอ
ครับผมลองบวกก่อนก็ได้ครับผม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่โอนให้
โอเคครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวพี่ขอขึ้นบัญชีอีกทีได้ไหม
ครับผมได้ครับผม เราก็ต้องบวกให้แน่ใจก่อนนะครับเพราะว่าต้องอ้าว ครับผม
บอกเลยที่บัญชีอีกทีนึงค่ะ
อ่า ของกสิกรนะครับผม
จ้าจ้า
ครับ
โอเคโอนแล้วนะคะ
ครับผมประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ
ได้ได้ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ถึงโอเคครับผมครับ